ว้าว คุณผู้ชมดูสิคะเนี่ยกระถางนี้หลังจากที่ฟื้นฟูนะคะ ได้กล้วยไม้มาใหม่ตั้งสี่ต้นนะคะ ตอนแรกไม่มีใบไม่มีอะไรเลยนะคะ มีแต่ก้านนี่แหละค่ะ ก็นี่นะคะออกดอกแล้วค่ะ ใช้สูตรนี้บ่อยๆ ออกดอกตลอดเลยค่ะ สับเปลี่ยนนะคะ หนึ่งต้นนี้ออกสองช่อนะคะ ต้นก็อวบใบเขียวงามค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะ มาทำฮอร์โมนนะคะ ปุ๋ยน้ำสูตรง่ายๆ เร่งการเจริญเติบโตเร่งการออกดอกกล้วยไม้ค่ะ หลังจากที่เราฟื้นฟูกล้วยไม้ให้แตกหน่อต้นใหม่ได้แล้วนะคะ ทำยังไงให้เขาโตเร็วใบใหญ่ต้นอวบพร้อมที่จะออกดอกให้เรานะคะ วิธีไหนเดี๋ยวเราไปรับชมแล้วก็ทำพร้อมกันเลยค่ะ ว้าว คุณผู้ชมดูสิคะกระถางนี้นะคะ กล้วยไม้แตกออกมาเต็มเลยค่ะ เฉพาะกระถางนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้ต้นใหม่สี่ต้นค่ะ หลังจากที่ฟื้นฟูมานะคะ หน่อเขาออกเพียบเลยนะคะเนี่ย ฟูด้วยการแช่ฮอร์โมนไข่แล้วก็ถ่านค่ะ คุณผู้ชมไปดูคลิปเก่าๆย้อนหลังนะคะ ที่แม่จิ๋มทำไว้ได้ผลดีจริงๆเลยค่ะ ตอนนี้แตกทุกต้นทุกกระถางเลย ยิ่งกระถางนี้คุณผู้ชมดูนะ ไม่มีสักต้นนะคะ ตอนนี้งอกแล้ว โหยิ่งอันนี้นะคะ งอก สิบสี่ วันนะคะ หลังจากที่ทำไปค่ะ ไปดูคลิปได้เลยย้อนหลัง สิบสี่สิบห้า วันนี่แหละ นี่ปุ๋ยสูตรอะไรนะคะ ถึงได้แบบว่า เออเขาโตเร็วจังเลย งอกเร็วจังนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้บำรุงกล้วยไม้ในวันนี้นะคะ ก็จะมีไข่หนึ่งฟองค่ะ เขาจะมีโปรตีนสูงนะคะ ทำให้กล้วยไม้แข็งแรงแล้วก็ต้นอวบค่ะโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ ผงชูรสยี่ห้อใดก็ได้นะคะ กระตุ้นการออกรากมีผลต่อการออกดอกค่ะ ต่อไปค่ะน้ำตาลทรายนะคะ จะใช้น้ำตาลทรายแดงค่ะ หรือคุณผู้ชมไม่มีเป็นน้ำตาลทรายขาวก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์ค่ะ ต่อไปค่ะน้ำซาวข้าวนะคะ วันนี้จะใช้น้ำซาวข้าวไรเบอรี่นะคะ ซึ่งจะมีวิตามินสูงมาก ทำให้พืชผักแข็งแรงนะคะ ใช้ได้กับพืชผักทุกชนิดเลยนะคะทำให้กล้วยไม้ของเรามีภูมิต้านทานสูงนั่นเองนะคะ ไม่ค่อยเกิดโรคค่ะ ต่อไปค่ะ เปลือกไข่นะคะ เปลือกไข่ก็จะมีแคลเซียมสูงมากๆนะคะทำให้กล้วยไม้แข็งแรงสุดๆเลยค่ะ แล้วก็ต้นอวบ ออกดอกเร็วค่ะ ด้วยตัวนี้แหละนะคะ หกฟองค่ะ คุณผู้ชมต้องนำไปตากแดดก่อนนะคะ ผึ่งแดดก่อนเนาะ นี่แล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะ ล้างด้านในให้สะอาดค่ะ ก่อนที่จะนำไปตากแดดผึ่งแดดค่ะ สักวันหนึ่งค่ะ ขวดพลาสติกสำหรับหมักค่ะนี้จะใช้เป็นขวดเล็กนะคะ ประมาณ หกร้อยมล สองขวดค่ะ ถ้าคุณผู้ชมมีขวดใหญ่ก็ใช้ขวด หนึ่ง ลิตร หรือลิตรครึ่งได้ ขวดเดียวก็ได้นะคะ มาลงมือทำกันเลย คือน้ำซาวข้าวนี่เราค่อยๆเก็บนะคะ หลายวันนี่ก็เข้าวันที่สี่แล้วนะคะ เขาก็จะมีลาขึ้น ลานี้ถามว่าเป็นอันตรายต่อพืชไหมไม่เป็นนะคะ เขาจะเป็นลาดีค่ะ แต่ก่อนที่จะนำลงขวดหมักเราก็กรองก่อนเนาะไม่ให้ลาเขาตกลงไปด้วย ก็จะมีคุณผู้ชมหลายท่านเข้ามาสอบถามบ่อยมากเลยนะคะ ว่าแม่จิ๋มคะไอ้น้ำซาวข้าวเนี่ยเราเก็บไว้ สี่ห้า วันใช้ได้ไหม ถ้าเราทำการหมักแบบนี้ยิ่งดีเลยค่ะ เขาจะเป็นเร็วเนาะ ใช้กรวยนะคะ แล้วก็จะมีกระชอนค่ะ กรอง ตัวลานะคะ ไม่ให้เข้าไปในขวดน้ำเราเนาะ ไม่ต้องใส่เต็มนะคะ คุณผู้ชมอย่ากรอกให้มันเต็มนะคะ ให้ขอบให้เป็นตรงขอบตรงเนี้ยสติกเกอร์ที่เขานี่ไว้ ก็พอให้มีช่องว่างแบบนี้นะคะ เพื่อระบายแก๊สค่ะ เพราะว่าการหมักนะคะ ทุกอย่างเลยเขาจะมีแก๊สในขวดเนาะเขาก็จะพยายามดันออกมาเวลาเราเปิดเนี่ยเขาจะพุ่งออกมาเลยนะคะทำให้เราบาดเจ็บได้นะคะ หรือบางทีขวดระเบิดเลยค่ะ ต้องระวังนิดนึงนะคะ เวลาเราหมักอะไรก็ตามต้องพยายามคลายฝาทุกวันค่ะ เพื่อระบายแก๊สนะคะ ต่อไปค่ะ ตีไข่ให้แตกเลยนะคะ เปลือกไข่ไม่ต้องทิ้งค่ะ เก็บไว้ ต่อไปโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ เร่งการเจริญเติบโตเร่งรากค่ะ กระตุ้นการออกดอกหนึ่งช้อนโต๊ะ กะเอาหนึ่งช้อนแกงนี่แหละนะคะ ไม่ต้องใช้ช้อนโต๊ะเป๊ะๆนะคะ ต่อไปค่ะน้ำตาลทรายแดง อาหารของจุลินทรีย์สองช้อนโต๊ะ ใช้น้ำตาลทรายขาวได้นะคะ หรือว่าคุณผู้ชม มีกากน้ำตาลนะคะ ก็ใช้ได้ค่ะ ใช้เป็นสองเท่านะคะ เพราะว่ากากน้ำตาลเขาให้ความหวานน้อยกว่านี้ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน ได้แล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เปลือกไข่ เปลือกไข่นี้เรานำไปทุบให้ละเอียดก่อนนะคะ ห้าถึงหก ฟองขึ้นไปนะคะ พร้อมทุกอย่างครบแล้วนะคะ ก็นำไข่ที่เราปรุงไว้นะคะ ลงขวดเลยพร้อมกับเปลือกไข่ค่ะ เปลือกไข่ ไว้แล้วเขย่าเลยจ้า เพราะว่าเปลือกไข่เขาจะลอยอยู่ข้างบนเนาะ เผื่อน้ำตาลยังไม่ละลายดี อืม ไม่มีข้าวไรเบอรี่ใช้น้ำซาวข้าวธรรมดาสีขาวได้ไหมได้ค่ะ มีวิตามินเหมือนกันนะคะ เรามีข้าวอันไหนก็ใช้อันนั้นแหละนะคะ มีคุณผู้ชมเข้ามาสอบถามหลายท่านนะคะเอาโอ้ยแม่จิ๋มทำไมในขวดมันมีหนอนนะคะเนี่ยคุณผู้ชมเห็นแมลงวันมาไหมเวลาเราทำอะไรพวกนี้เกี่ยวกับหมักหมักไข่ไข่เนี่ยแมลงวันเขาจะบินมาเต็มเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเราอย่าให้เขามาเกาะค่ะพยายามไล่ๆไปนะคะเขาจะวางไข่ไงคะก็เลยนี่แหละค่ะ มันก็เลยทำให้มีตัวหนอนนะคะ แต่ไม่ต้องกลัวค่ะ มันก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ คุณผู้ชมเติมน้ำตาลลงไปเดี๋ยวหนอนในขวดเขาก็ตายแล้วทิ้งไว้ในร่มนะคะหมักไว้อย่างนี้แหละเจ็ดวันค่ะหนึ่งเดือนขึ้นไปจะมีประสิทธิภาพสูงมาก เก็บไว้ได้นานไหมคะ ได้นานมากเลยค่ะ สามถึงหก เดือนนะคะ อุณหภูมิปกติค่ะ ทุกวันมาคายฝาแบบนี้ เขาจะมีเสียงฟู่ขึ้นมาเลยนะคะ นั่นคือเสียงแก๊สนะคะ ถ้าคุณผู้ชมไม่ทำเลยนี่ขวดเขาจะตั้งไม่ได้นะ เขาจะแบบตึงมากเลยหน้าตาการใช้นะคะ หลังจากที่เราหมักครบแล้วนะคะ เจ็ดวันก็สามารถใช้ได้ สอง ช้อนโต๊ะต่อน้ำสิบลิตรค่ะ ใช้ฉีดพ่นทางใบ เวลาที่เหมาะสมนะคะ ควรที่จะฉีดพ่นช่วงเช้านะคะ เพราะว่าปากใบเนาะของกล้วยไม้เขาจะเปิดรับสารอาหารของพืชทุกชนิดนะคะ ช่วงเช้าจะดีที่สุดนะคะ ถ้าให้อาหารทางใบเนาะเขาจะรับเร็วแล้วก็นำไปใช้ได้เร็วค่ะ ก็จะโตเร็วเขียวงามต้นอวบนะคะ ใช้ได้ทุกๆ ห้าถึงเจ็ด วันค่ะในกระบอกฉีดนี่สามลิตรนะคะ คุณผู้ชมก็ใช้ฮอร์โมนที่เราทำไว้นิดนึง ค่อยๆเปิดฝานะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าต้นใหญ่แล้วก็สามารถใช้หนึ่งช้อนได้นะคะ สักประมาณนี้เนาะไม่ต้องเต็มช้อนสักเท่าไหร่นะคะ เพิ่มประสิทธิภาพในการกำจัดเชื้อราป้องกันเชื้อราไปด้วยนั่นก็คือน้ำปูนแดงค่ะ น้ำปูนแดงนี่มีประสิทธิภาพมากนะคะ เร่งการแตกยอดแตกใบได้ดีด้วยนะคะ วิธีทำก็ง่ายมากใช้ปูนแดงกินหมากนะคะ ประมาณค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะต่อหนึ่งลิตรละลายในน้ำแล้วก็รอให้เขาตกตะกอนประมาณหนึ่งวันค่ะ ก็สามารถนำมาใช้ป้องกันกำจัดเชื้อรา ทางใบได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ได้กับพืชผักทุกชนิดด้วย จะใช้สองช้อนต่อสามลิตรค่ะ สูตรนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามชนิดของพืชที่เราใช้นะคะ ต้นเล็กต้นใหญ่นะ อ่านำไปฉีดได้เลย ช่วงเช้าค่ะ ช่วงเช้านะคะ แดดรำไรค่ะ ช่วงที่กล้วยไม้ของเราสังเคราะห์แสงนะคะ โตเร็วมากๆ มีอีกกระถางหนึ่งค่ะ ไม่คิดว่าจะมีต้นเนาะ นี่ค่ะคุณผู้ชมดู ได้อีกต้นหนึ่งแล้วค่ะ หน่อเริ่มที่จะงอกออกมาแล้วนะคะ อันนี้ไม่มีอะไรเลยว่าจะทิ้งแล้ว ฟื้นฟูได้ผลจริงๆค่ะ ก็ใช้สูตรนี้แหละนะคะ ทั้งบำรุงแล้วก็เร่งดอกด้วย มาจะพามาดูที่ใช้ประจำนะคะ คุณผู้ชมดูสิคะ โอ้โห ต้นอวบรากเขาเป็นสีเขียวเลยค่ะ นี่นี่นี่ ต้นเขาใหญ่อวบมากนะคะ โตเร็วจริงๆนะคะนี่ อันนี้ก็ต้นใหม่ไหมคะ ใบใหญ่ใบเขียวมันวาวมากเลย นี่คุณผู้ชมคะจะพามาดูที่บำรุงด้วยสูตรนี้ตลอดนะคะ ดูสิคะดูต้นใหม่ค่ะ ต้นใหญ่แข็งแรงมากนะคะ ที่งอกออกมาแล้วก็นี่ค่ะออกดอกแล้ว เป็นเกลียวโปเต้นะคะ ออกดอกตลอดเลยค่ะ สับเปลี่ยนช่อกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นต้นใหม่นะคะ สูงมากใหญ่มาก กระถางเดิมนะคะ งามค่ะ ถ้าต้นเขาใหญ่ใบเขาอวบนะคะ แข็งแรงดีเขาก็จะออกดอกแบบนี้ให้เราค่ะ คุณผู้ชมก็ลองนำสูตรนี้ไปทำใช้กันดูนะคะ ประหยัดด้วยค่ะ กล้วยไม้ก็งามนะคะ ออกดอกตลอดทั้งปีค่ะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ